สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีพระเครื่องหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูปีหกหกนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมไปต่อคิวเข้าแถวมานะครับ คลิปนี้ก็จะอัดในวันถัดไปแล้วก็จะลงในวันนี้เลยนะครับ ทั้งหมดเนี้ยผมซื้อมาทั้งชุดเลยนะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีเหรียญหลังหนุมานกระไหลทองนะครับ แล้วก็หลังหนุมาน เนื้ออัลปาก้า หลังยันเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็พระขุนแผนนะครับ แล้วก็รูปครึ่งองค์ รูปยันคู่นะครับ ชุดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ คนที่ต่อแถวนะครับ ก็จะได้แค่หนึ่งชุดนะครับ อ่า พอต่อแถวปุ๊บ ก็นับจากวันที่ต่อไปอีกสี่วันนะครับ ถึงจะมาเข้าคิวต่อแถวได้อีก อ่า นะครับ โอเค มาเริ่มจากองค์แรกกันเลย องค์แรกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลังหนุมานกระไหลทองครับ หลังยันเขาไม่ออกนะ ออกแต่หนุมาน โอเค เดี๋ยวซูมให้ชมกันนะครับ เหรียญหลังหนุมานกระไหลทองนะครับ เห็นไหม ต่อเคส ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม เป็นกระไหลทองสวยเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ พระเครื่องที่ผมนำมารีวิวนะครับ ผมขึ้น อ่า ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เบอร์โทร หรือว่าเบอร์โทรจะสะดวกกว่านะครับ คุยกัน อีกองค์หนึ่งก็เหมือนกันครับ กระไหลทองนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบล็อกสายฝนนะ เห็นไหม เห็นเส้นสายฝนไหมนะครับ เหมือนกันครับ แล้วก็นี่ เหรียญหลังหนุมานครับ เนื้ออัลปาก้า อันนี้เป็นบล็อกสายฝนนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่บล็อกสายฝนนะครับ ท่านใดมองหาอยู่ก็เชิญครับ โทรมาได้นะครับ โทรมาพูดคุยกัน อ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลังยันนะครับ หลังยัน อ่า นี่นะครับ เหรียญหลังยัน อืม เอาเหรียญนี้ดีกว่า ดูง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับ ช้า นี่ เอาเหรียญนี้ดีกว่า อยู่ในซองพลาสติกจะเห็นง่ายกว่านะครับ เห็นไหม เหรียญหลังยันนะครับ คือลมดำเนี่ยถ้าพระลมดำใหม่นะครับผิวก็จะแบบนี้นะครับ เนี่ยผิวก็จะแบบนี้พอผ่านเวลาไปสักหนึ่งปีนะพอผิวลมดำเริ่มแห้งเริ่มอะไรเนี่ย นะครับ เขาสีผิวก็จะเปลี่ยนไปแบบถ้าลองนึกภาพปีหกห้านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ มองแบบเนี้ยสีมันนะ สีของพระเนี่ย เหมือนกันทุกองค์เลยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวดู ไม่มีองค์ไหน ที่ออกลุ้งออกอะไรเลยครับเดี๋ยวท่านลองทิ้งไว้สัก ผ่านไป อ่ะเอาชัดอย่างช้าๆเลยนะครับหนึ่งปีเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปปีหกห้าให้ดูพระปีที่แล้ว ว่าสวยขนาดไหนนะครับวิธีการลมดำเนี่ย คือลมปุ๊บเนี่ยผิวมันจะด้านครับ พอผ่านไปผ่านไปเนี่ย ผิวก็จะขึ้นลุ้งขึ้นอะไรเองนะครับเพราะพระโดนอากาศโดนอะไร เดี๋ยวเอาไว้ถ้าผมมีเวลาว่างนะครับผมจะมาสอนคลิป สอนวิธีการลมดำนะครับผ่านคลิปวิดีโอทางช่องของผมนะครับผมก็ลมเป็นนะทำผิวไฟผมก็ทำเป็น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระขุนแผนครับ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเผื่อว่าท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมก็จะรีวิววนๆไป นะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้จะมีเม็ดมวลสารของพระเก่าของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวส่องให้ชม นะครับเดี๋ยวกำลังหาเม็ดมวลสาร นะครับนี่ดำๆเนี่ย เป็นพวกเกสรดอกไม้ดำๆขาวๆนะครับ บางองค์เนี่ยที่ได้มาเนี่ย มีเม็ดมวลสารอยู่แบบชัดเจนเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวทำแล้วก็มาบดรวมกันกับผงใหม่ แล้วก็นำไปปั๊มอีก นะครับเห็นครับอยากให้เห็น นะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับแดงๆเนี่ย นะครับ โอเคท่านใดมองหาอยู่ก็ เชิญนะครับ แล้วก็จะมีรูปอ่ะรูป นะครับครึ่งองค์ยันคู่นะครับ โอเค นะครับ อ่ะแล้วก็มีอันนี้นะครับ รูปหล่อรุ่นสองกับแหวนนะครับท่านใดมองหาอยู่ก็เชิญอันนี้ผมก็ซื้อติดมา โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านใดมองหาพระเครื่องหลวงพ่อกวยนะครับ ฝากเข้ามาดู ทางเพจ Facebook หรือหน้า เฟซแฟนเพจหรือว่า TikTok ด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ